สวัสดีเจ้า วันนี้น้ำอ้อยจะพามากิ๋นก๋วยเตี๋ยวลำๆ แหมร้านนึ่งของจังหวัดละปูนนะเจ้า วันนี้เฮามากิ๋นก๋วยเตี๋ยวป้าสายเจ้า อยู่บ้านบ่าเขือแจ้ จังหวัดละปูนเนาะ แน่ หน้าต๋าเปิ้นน่ากิ๋นก่อ น้ำอ้อยไปกิ๋นนะเจ้า หลายเตื้อละ สั่งเส้นเล็กกับเส้นใหญ่มาเน่อ วันนี้นะ มีตึงเนื้อสด เนื้อเปื่อย เนื้อลวก เนื้อสดไม่สุก ลูกจิ๊นอย่างสะปะสะปึ้งนะเจ้า มาเมื่อใดจะมากิ๋นตลอดเนาะ น้ำซุปเปิ้นก็เข้มข้นเจ้า แล้วก็ลำหอมเน่อ สำหรับใผสายเนื้อนี่แนะนำเลย นี่มาจิ้มน้ำซุปหื้อก่อนเต๊อะดู เป่าหื้อกำนะเจ้า มันฮ้อนดู อื้อหือ เหมาะเจ้านี่นะ เหมาะแต๊ๆ น้ำซุปเปิ้นนี่เข้มข้นอร่อยมากเลยเจ้า นี่ เดี๋ยวน้ำอ้อยขอปรุงหื้อกำเน่อ นี่ เฮาสั่งเส้นเล็กมานะเจ้า แหมถ้วยจะเป๋นเส้นใหญ่เนาะ จะใดจะใดก็ลำ จิ๊นก็เปื่อยดิ้นดุบๆๆ ผ่อละ โอ้ย เหมาะแต๊ๆ เจ้านี่นะ ดู นี่ คนเคี้ยวบ่ดีก็กิ๋นได้ดอก จิ๊นเปื่อยนุ่มแต๊ๆ เจ้า น้ำอ้อยชอบขนาดเลย ถ้ามีโอกาสได้ไปละปูนก็ตึงไปกิ๋นตลอดเนาะ ตี้จริงเฮาก็อยู่ละปูนนะเจ้า เลยไปกิ๋นมัน แต่ว่าบ่าเดี่ยวนี้ย้ายมาอยู่เจียงฮายเนาะ ก็จะมีโอกาสไปก็จะไปกิ๋นตลอดนะเจ้า ไปอุดหนุนเปิ้นตลอดเนาะ ถ้วยนี่นะเจ้า แค่ 50 บาทเปื้อนๆ ผ่อลอ ได้นักขนาดเจ้า คุ้มมากๆ เลยเน่อ นี่นะ ถ้าใผอยากกิ๋นซุปกระดูกก็ตึงได้กิ๋นเนาะ ไปเจ๊าๆ เต๊อะ แต่เฮาไปขวายบ่เกยได้กิ๋นเลยเจ้า <laughs> นี่ เหมาะอร่อยเหาะ ผักกับเปิ้นก็มีถั่วงอก บางวันก็จะมีโหระพาอย่างหื้อตวยนะเจ้า ผ่อลอ จิ๊นเปิ้นละปุสุนวุนเปื่อย บ่ต้องกั๋วนะเจ้าว่ามันจะเหนียว กิ๋นได้สบายเลยดู เหมาะอร่อยทุกเส้นเจ้า มาเจ้า เดี๋ยวเฮาจะมากิ๋นกั๋นก่อนเนาะ นี่ อันนี้เป๋นจิ๊นสดไม่ลวกนะเจ้า เหมาะเน่อ ผ่อละหอมอะดู อื้อหือ ลำเจ้า เนื้อนุ่ม เดี๋ยวเฮามาชิมเส้นกั๋นเนาะ ปกตินะว่าจะกิ๋นเส้นหมี่เนาะ วันนี้กิ๋นเส้นเล็กเจ้า แล้วช่ำชอบเส้นเล็กเปิ้นเหนียวนุ่มเหมาะแต๊ๆ นะเจ้า ถ้าเปื้อนๆ ได้ไปก็ลองแวะไปกิ๋นกั๋นได้นะเจ้า